สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราก็จะพามาชมสวนหญ้าที่เราได้ซื้อกันนะครับ นี่นะครับผม นู่นสุดนู่นนะครับ เดี๋ยวให้แม่เล็กเดินพาไป ดูนะครับผม
ตาอ้วนไม่พาน้องนิกไปหรอ
อ่าพอดีตาอ้วนตัดหญ้า
โอเคอะที่โล่งๆตรงนี้พอดีเราตัดกันเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะ อ่าจ่ายเขายังไม่ครบแต่ว่าเขาให้มาตัดก่อนค่ะ <laughs> จ่ายเขาไปเท่าที่เรามีก่อนเนาะพี่ๆค่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนิกพาไปดูนะคะว่า เอ่อสวนขนาดไหนเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่โอเค อันนี้ไม่ไม่ไกลจากบ้านเรานะคะพี่ๆประมาณหนึ่งกิโลบอกตาอ้วน หนึ่งกิโลใช่ไหมคะโอเคหนึ่งกิโลเดี๋ยวเดี๋ยว พาพี่ๆเอ่อมุดสวนหญ้าไปเลยนะคะ <laughs> นี่ก็อ่ะมุมกว้างดีกว่าจะได้เห็นกว้างๆนี่ค่ะ อ่ะโอเคไป มาแล้วค่ะพี่ๆ ตึ๊ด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  นี่เป็นหญ้าเอ่อหญ้าเนเปียนะคะก็ โอ้โห ตาอ้วนถ้าเราเงียบไปตามหาด้วยนะ <laughs> คือลึกไกลมากเลยนะคะก็จะมีเอ่อตรงตรงบางแค่จุดนี้จุดเดียวนะคะที่บางหน่อยหนึ่งนอกนั้นก็จะหนาลึกยาวไปนู่นเลยค่ะ เอ่อกี่ไร่นะตาอ้วน สองไร่สองไร่กว่าเพราะว่าอันนี้มันไร่กว่าเนาะ ทางทางนี้จะสองไร่กว่านะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องนิกถ่ายให้พี่ๆดูก่อนนะคะนี่ อ่านี่ค่ะ สวนหญ้าก็โอ้ คือจะถามว่ากว้างมากไหมไม่ได้กว้างมากแต่ยาวมากนะคะ ดูค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะตรงหนาก็มีนะคะตรงบางก็มีหน่อยนึงนะคะ แต่ก็มันก็สมเอ่อสมสมสมดุลกันกับราคาเนาะพี่ๆค่ะ เนี่ยค่ะ ยาวไปสุดนู่นเลยค่ะพี่ๆสุด สุดต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นเลยอะค่ะ เดี๋ยวน้องนิกพาพี่ๆดูก่อนค่ะทีแรกว่าจะไลฟ์สดค่ะแต่สัญญาณไม่ค่อยมีค่ะก็เลยว่ากลัว พี่ๆจะรอดู เอ่อแบบมันดูไม่สนุกเนาะพี่ๆค่ะอ่ะน้องนิกไม่กล้าเดินเข้าไปนะคะพอดีไกลจากพวกเขามากเลยดูค่ะ สุดลูกหูลูกตากันฝั่งนู้นเลยค่ะพี่ๆมาจนถึงสุดนู่นนะคะสุดต้นใหญ่ต้นนี้แหละค่ะนู่นค่ะ นะคะ ก็ ต้นก็สูงก็เท่ากันนะคะพี่ๆอ่านะคะเป็นหญ้าเนเปียเนาะ เนี่ยค่ะก็ยาวแบบนี้เลยนะคะ นู่นค่ะพี่ๆโอเคเยอะนะคะถามว่าเยอะไหมเยอะเลยนะคะ นี่ถ้าเอ่อตาแป๋วได้กินควบคู่กับต้นสับปะรดต้นอ้อยไปด้วยกันเนี่ยโอ้ได้เป็นเดือนเดือนกว่าสองเดือนเลยค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะ อ่าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่นะคะที่ท่านสนับสนุน ในส่วนของเอ่อช่วยซื้อผลไม้ตาแป๋วนะคะท่านเหมาให้ก็ได้นำคะแนนที่ท่านเหมานะคะมาจ่ายเอ่อเจ้าของสวนเขานะคะแต่ก็ยังไม่ครบเดี๋ยวเอ่อวันพรุ่งนี้เรามาสู้กันต่อเนาะพี่ๆค่ะ วันนี้ยังไม่ครบก็จ่ายเขาส่วนหนึ่งแล้วก็ขอเขามาตัดก่อนนะคะเพราะว่า หญ้าเรามันก็หมดจริงๆเนาะพี่ๆค่ะเจ้าของสวนก็น่ารักนะคะเขาก็ใจดีให้เรา เอ่อตัดก่อนนะคะให้เราตัดหญ้าก่อนนะคะ อ่าเราก็ทยอยหาคะแนนมาให้เขาเนาะพี่ๆค่ะ โอเค นี่ค่ะ อะไรจ๊ะ
ให้มาเดินดูตรงสูงๆว่าจะไปตัดปลูก
อ๋อมุมนู้นค่ะหนู ยาวเลย
ดูข้างในก่อน
แล้วก็จะแบ่งเอ่อตัดไว้ปลูกด้วยนะคะพี่ๆแบ่งตัดไว้ปลูกด้วย หญ้านี้ตาแป๋วพ่อจ๋ากินดีมากค่ะ กินแบบอู้กินหมดเลยนะคะกินแบบ กินได้หมดเลยอะค่ะพี่ๆเขาไม่ไม่บางบางบางสวนเนี่ยเขาจะเลือกกินนะคะ บางสวนเลือกกินแล้วก็บางทีกินแต่ใบต้นไม่กินนะคะแต่ว่าสวนนี้เนี่ย กินทั้งหมดเลยค่ะอาจจะด้วยสวน ไม่เหม็นอึเนาะใช่ไหมคะปู่ สวนนี้ไม่ค่อยเหม็นอึช้างเนาะ
อันนี้ต้นมันมันเขาเรียกต้นมัน
อ๋อต้นมันมันด้วยมันมันมันสวยอะค่ะพี่ๆมันไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ
มันแก่มันพอดี
อ่า ใช่ค่ะ นี่คุณปู่ก็มาตัดไปให้คุณปู่ทองใบด้วยนะคะกับแม่แป้งร่ำนะคะ
ครับ
นี่
เพราะว่าต้นมัน
แบ่งกันช่วยกันเนาะ
มันมันดีครับ
อ่าต้นมันมัน ช้างเขากินได้เยอะนะคะ นี่คุณน้ามาช่วยตัดค่ะพี่ๆเพราะว่า กลัวฝนตกค่ะพี่ๆค่ะ บรรยากาศตอนนี้คือ ฟ้ามืดกะคงบ่ดน <laughs> อย่าฝ่าตกเลยนะคะเนาะ ให้ เอ่อพอพอเขาช่วยกันตัดไปให้ลูกๆก่อนนะคะพี่ฝนอย่าเพิ่งมาหาเราเลยเนาะ นี่ก็ดูหนุ่มๆเขา ออกกำลังกันค่ะพี่ๆวิถีควานช้างนะคะตัวจริงเสียงจริงค่ะ <laughs> ตาอ้วนต้องใส่รองเท้าบูทนะคะเพราะว่าตาอ้วนเอ่อเป็น ภูมิแพ้นะคะแล้วก็ คุณหมอบอกว่าให้ใส่รองเท้าบูทตลอดเพราะว่าถ้าเขาเป็นแผลเป็นอะไรเนี่ยจะติดเชื้อได้ง่ายนะคะด้วยความที่ เลือดเลือดเขามันไม่ค่อยดีนะคะพี่ๆ อ่า ใส่บูทกันมาเลยทางนี้พ่อควานเสือนะคะ นี่ สู้กันต่อไปค่ะพี่ๆยังไงก็ได้ให้แต่ลูกอิ่มนะคะ ฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไงก็หยุดไม่ได้นะคะเพราะว่าลูกเขาก็หิวตลอดเวลาเนาะ
ไม่ได้ครับต้องสู้ครับ
ต้องสู้ใช่ไหมคะพ่อควานเสือบอกว่า ฝนตกก็หยุดไม่ได้นะคะพ่อควานบอกนะคะ ใจรักนะคะ เราก็ตั้งใจตัดหาให้เขาด้วยหัวใจเนาะมาด้วยใจนะคะ เขาอิ่มเราก็ดีใจนะคะพี่ๆแต่เขายืนหิวยืนโยกหานี่โอ้ย อยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมคะปู่ อยู่ไม่ได้เลยนะคะเห็นเขายืนหิวเนี่ย
ก็อย่างว่าแหละครับ มันต้องมีหญ้าให้เขา ไปกินก่อนนะครับผม
ใช่ค่ะ ต้องมีหญ้าตลอดคือเอ่ออาหารที่สำคัญที่สุดของเขาเลยก็คือหญ้านะคะ
คนเรา เขาพูดเขาพูดไม่ได้ก็เราก็เข้าใจความรู้สึกของเขาดีครับ
นี่คำคมเป็นหนึ่งแมตช์ <laughs> ใช่ค่ะ
เขาพูดไม่ได้ก็เข้าใจความรู้สึกของเขาดีครับ ก็เขารักเราเออเขาก็เรารักเขาไปแล้ว
นี่พ่อควานก็เอ่อตัดไปให้ปู่ทองใบด้วยนะคะ
เขานะครับผม มันยังไงอ่ะ พูดไม่ได้ครับ
ลุงอ้วนสู้ๆ <laughs> เราเป็นฝ่าย สนับสนุนค่ะพี่ๆ เราฝ่าย support <laughs> ให้ดูบรรยากาศนะคะ
อันนี้น้องพี่ก็เจ้าอ่ะนี่นะครับ กินอะไรอ่ะ เออ อ่ะปุ๊ อืม รุดเก็บพึบพึบพึบเลย แกแกเนี่ย แกเนี่ยแกว่าอ่ะกินก็
สวนหญ้าก็จะมีที่สูงที่ต่ำนะคะพี่ๆ แต่ว่าที่สูงนี่จะอยู่ข้างหลังค่ะ ต้นประมาณสูงร้อยหกโอ้ร้อยเจ็ดสิบเซนอยู่นะนี่เนาะตาอ้วนสูงกว่าเธออีก เออเกือบเกือบร้อยแปดสิบเซนเนี่ยจะอยู่ข้างหน้านะคะ ใน
อ่าต้นต้นขนาดนี้กำลังกินพอดีครับผม
อ๋อต้นขนาดนี้เด็กๆชอบมากใช่ค่ะกำลังกินเลย แล้วก็เอ่อดูในกล้องอาจจะดูต้นเล็กต้นเตี้ยนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย ร้อยแปดสิบเซนได้นะคะ สูงสูงกว่าตาอ้วนเยอะเลยดูค่ะพี่พี่ตาอ้วนนางสูงร้อยแปดแปดสิบบอก
ใช่ครับ
นี่นะคะ สูงกว่าตาอ้วน แต่ว่าในกล้องมันอาจจะดูแบบ ดูเตี้ยๆหน่อยแต่ไม่เตี้ยเลยนะคะ แต่ข้างหลังจะสูงประมาณสองเมตรกว่าสองเมตรห้าสิบนู่นแหละค่ะ ต้นข้างหลังนะคะ ก็จะสมบูรณ์แล้วแต่เอ่อบางพื้นที่ดินดีดินดีมากดีน้อยเนาะพี่ๆค่ะ นี่ ทำทุกอย่างเพื่อเขาให้แต่เขาได้อิ่มนะคะพี่ๆยังไงก็สู้เพื่อลูกค่ะ ถามว่าใช้เอ่อ อะไรนะเครื่องตัดหญ้าได้ไหมคะลุงอ้วน
ได้ครับ
ในแต่ว่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันมันก็แล้วแต่ความถนัดของคนเนาะ
ตัดได้ครับแต่ว่าไม่มีเครื่องตัดหญ้าครับ
อ่า อ๋อไม่มีเครื่องตัดหญ้าด้วย เราก็ไม่มีเครื่องตัดหญ้าด้วยนะคะ
เลยใช้มีดนะครับผม
อ่า
น้ำมันแพงครับผม น้ำมันแพงครับ
<laughs> น้ำมันก็แพงด้วยตอนนี้ ก็
แค่น้ำมันรถก็
บางคนเขาถนัดเครื่องตัดหญ้าเขามีเขาก็ได้ใช้เนาะแต่เราเราไม่มีนะคะ ก็ ใช้มีดไปก่อนนะคะ <laughs> แต่ถ้าเออเครื่องตัดหญ้ามันก็จะทุ่นแรงได้ได้มากพอสมควร แล้วก็จะย่นเออเร็วแล้วก็ย่นระยะเวลาไปนะคะ
เร็วด้วย ทำเวลาได้เร็ว
อืมทำเวลาได้แล้วก็เร็วเนาะ แต่เราไม่มีก็ มีดไปก่อนนะคะ <laughs> โอเคอันนี้ก็ ช่วยกันตัดค่ะ จะได้เสร็จเร็วๆเนาะ เด็กๆอยู่ที่บ้านก็รอนะคะ เขาก็รอเราแหละค่ะ
ฝั่งนึงคือ ว่าวอีกเสียงหนึ่ง ตอนนี้คือว่าวอีกเสียงหนึ่งให้ ยังสลืมสลือบ่
เขาอันนี้ไป ปลูกเป็นร่องไปเลยค่ะ พี่ๆสูงนะคะ
เนี่ย มันออกบ่
ต้นนี้เนี่ยถ่ายข้างหน้าเนี่ยสูงกว่าน้องนิกอีกนะคะ พี่ๆแต่ดูต้นเตี้ยใช่ไหมคะ เพราะว่าน้องนิกถ่ายเลนเลนวายหรือเปล่า <laughs> เลยดูเตี้ยๆเนาะพี่ๆค่ะอ่ะ โอเค วันนี้ก็พาพี่ๆมาเจอกันที่บรรยากาศสวนหญ้านะคะ ยังไงก็ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูว่าเด็กๆกินกินกันดีกินชอบกินกันจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันไปดูเด็กๆรีวิวกันเนาะนี่ก็ได้หลายหอบกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ